สวัสดีครับ จะมาทำข้าวต้มกินครับ เนื้อหมูครับ เนื้อหมูบดเอาแช่ไว้แล้วก็แข็งตึงอย่างนี้ครับ จะมาสับครับ แล้วก็จะเอาไปต้ม ต้มน้ำแล้วครับ จะเอาเนื้อหมูมาต้มครับ ได้แล้วครับ เนื้อหมูสับได้แล้วครับ หมูบดครับ จะเอาไปต้มครับ ทำข้าวต้มกินวันนี้ เอาหมูมาต้มแล้วครับ จะมาปรุงครับ เกลือครับ แล้วก็ซอสฝาเขียว น้ำมันหอยครับ ก็ผงชูรสครับ เดือดแล้วครับ จะเข้าไปต้มครับ ตะไคร้ครับ จะเอาไปใส่ข้าวต้มครับ ตะไคร้ครับ ข้าวครับ จะเอาไปต้มครับ ข้าวสวยครับ จะเอาไปต้มครับ เดือดมากแล้วครับ น้ำซุป เข้ามาต้มแล้วครับ สุกแล้วครับ ปิดเตาแล้วครับ สุกแล้วครับ จะมาปรุงครับ น้ำปลาครับ พริกป่นครับ แล้วก็กระเทียมเจียวครับ พริกไทยครับ ชิมครับว่าแซ่บหรือเปล่า แซ่บแล้วครับ ได้แล้วครับข้าวต้ม แซ่บมากเลยครับ